เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 11 มกราคม 2556 นะคะ แนวโน้มตลาดวันนี้เรามองว่าน่าจะยังคงผันผวนอยู่ในกรอบการปรับฐานอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวันแรกที่เริ่มเข้าสู่การปรับฐานที่ลงไปค่อนข้างแรงนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยจริงๆ เมื่อวานนี้ในช่วงเช้าเนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบเกือบ 1,430 จุดนะคะ ตรงนั้นเป็นอานิสงส์จากข้อมูลเศรษฐกิจของทางจีนที่ประกาศออกมาในช่วงเช้าเมื่อวานนี้ที่ค่อนข้างดีกว่าคาดนะคะ ในตัวเลขนำเข้าส่งออกนะคะ แต่ว่าในช่วงบ่ายเนี่ยก็เราได้รับผลกระทบจากการ ที่ Citigroup ออกมาปรับลดอันดับความน่าลงทุนนะคะของตลาดหุ้นไทยลงสู่ neutral นะคะจากเดิมที่ overweight อยู่นะคะจริงๆ Citigroup เนี่ยมีปรับลดอันดับ ความน่าลงทุนของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียยุโรปกลางยุโรปตะวันออกตะวันออกกลางแล้วก็ตัวแอฟริกาลงนะคะก็ ค่อนข้างที่จะมองว่ามูลค่าหุ้นเนี่ยน่าสนใจน้อยลงนะคะหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะซึ่งตัวดัชนีหุ้นไทยในรอบ2เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือน พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงตอนนี้จนถึงเมื่อก่อนเมื่อวานนี้ก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแทบจะไม่มีการปรับฐานใหญ่เลยนะคะถือว่าเมื่อวานนี้เป็นการปรับฐานใหญ่ครั้งแรกนะคะที่ลงไปกว่า 17 จุด ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย จนถึงก่อนเมื่อวานเนี่ยดัชนีหุ้นไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นมากว่า 150 จุดนะคะหรือประมาณ 12% นะคะถือคือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะอาจจะมีการปรับฐานนะคะตัวนักลงทุนต่างชาติเมื่อวานนี้ก็คือขายสุทธิออกมาเป็นวันแรกในรอบ 9 วันทำการนะคะขายสุทธิไปกว่า 4,631 ล้านบาทนะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่กดดันภาพรวมของตลาดนะคะให้อยู่ในกรอบของการปรับฐานได้ต่อนะคะหลังจากที่ลงแรงไปเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยในช่วงสั้นอาจจะมีการดีดตัวขึ้นมาได้บ้างนะคะแต่เรายังมองว่าไม่น่าที่จะยืนได้แข็งแรงมากนักนะคะทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะมีแรงกดดันเพิ่มเติมจากในส่วนของ ผู้ถือหน่วยกองทุนตัว LTF RMF ที่ครบกำหนดด้วยนะคะถ้าตลาดมีการเริ่มการปรับฐานอย่างจริงจังเนี่ยอาจจะมีแรงขายตรงนี้ออกมาซ้ำนะคะ ก็มองหน้าระวังสำหรับแนวรับที่เรามองว่า 1,400 จุดนะคะก็ควรที่จะต้องยืนให้อยู่ถ้ายืนไม่อยู่เนี่ยก็จะลงไปเจอกันอีกทีแถว 1,380 นะคะแล้วก็ถ้าหลุด 1,380 ไปอาจจะลงยาวหน่อยนะคะก็คงไปเจอกันที่ 1,320 บวกลบตอนต้นๆนะคะแล้วก็น่าระวังให้จับตาดูสำหรับการปรับฐานรอบนี้นะคะก็ยังไม่ได้มองดูว่าเลวร้ายว่าจะลงไปรอบเดียว 1,320 ต้นนะคะก็ มองที่ 1,400 แล้วก็ 1,380 ก่อนนะคะ ในแง่ของตลาดในภูมิภาคเช้านี้ถือว่าค่อนข้างมิกซ์นะคะหลายตลาดเปิดในแดนบวกแล้วก็กลับมาอยู่ในแดนลบนะคะก็น่าระวังสำหรับการเทรดในช่วงนี้เหมือนกันนะคะ ในแง่ของพอร์ตการลงทุนนะคะ เรายังคงไว้ทั้ง 5 ตัวนะคะ ถือสัดส่วนพอร์ตที่ 50% นะคะ ก็ถือตัว TCAP C-Fresh DTAC สามารถแล้วก็ตัว TKS นะคะ เรามองไม่ได้ปรับเพราะว่าตัวพอร์ตของหุ้นที่เราถือไว้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่ค่อนข้าง laggard แล้วก็ยังอิงปันผลเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้น่ากังวลมากก็รอดูตัวภาพรวมใหญ่ของตลาดก่อนนะคะว่า 1,400 หรือ 1,380 จะยืนอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วค่อยปรับกลยุทธ์กันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นก่อนค่ะ